Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
ขณะนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งกิจกรรมสุด space ของ ไอ ที City
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะบอกว่า เดี๋ยวจะมีประมูลนะคะ Samsung Galaxy Note สาม สีชมพูในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน คอมมาร์ต Next Gen Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สอง แล้วด้วยนะคะ อยู่กับดิฉันมาตาแสนสดคนสวย ไม่หมวยแต่น่ารักนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ ไอ ที City นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ กิจกรรมดีๆค่ะกับ ไอ ที City นะคะ มีให้คุณได้ลุ้นนะคะกับการแลกซื้อในราคา หนึ่ง บาท กับกิจกรรมแรกนะคะ Top Spender ค่ะ ค้นหาผู้ซื้อนักช็อปตัวจริงเลยนะคะใครที่มียอดซื้อได้เยอะที่สุดนะคะ ในแต่ละรอบวันมี สี่ รอบ มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะ กับการแลกซื้อเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น ในราคาเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้น และนะคะกิจกรรมที่ สอง ค่ะกับ Space Drop ทางด้านนี้นะคะ ให้คุณได้มาลุ้นรับนะคะ กับสิทธิ์แลกซื้อ iPhone ห้า เอส ในราคา หนึ่ง บาทค่ะ ใครที่มียอดซื้อครบนะคะ ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาท เข้ามาทางด้านนี้ได้เลย และนะคะกับกิจกรรมที่ สาม ค่ะ กับ Space Bit นั่นเองนะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีจะมีให้คุณนะคะมาลุ้นประมูลนะคะ ในรอบนี้บอกเลยว่ามีในส่วนของ Power Bank จาก Power Max และนะคะ Samsung Galaxy Note สาม แอล ที อี มาประมูลในรอบนี้ด้วยนะคะ ติดตามกิจกรรมกันได้ ส่วนนะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านข้างของดิฉันนะคะ กับตรงนี้เลยโซนของ Warehouse Sale นะคะ กับสินค้าราคาต่ำกว่าทุน มีทั้งในส่วนของ Flash Drive นะคะในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ยังมี Talking Dict เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หูฟังของแท้ของนากามิชิ และ Sennheiser ราคาพิเศษเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบสาม บาท ขาตั้งกล้องดิจิตอลนะคะ หนึ่ง ชิ้น แปดสิบเก้า สอง ชิ้น เก้าสิบเก้า ไปเลย และในส่วนของปลั๊กไฟกันกระชากนะคะของ Belkin ราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกับรับประกันอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะคะ คุ้มครองสูงสุดค่ะ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ รวมไปถึงกับการรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของปากกาทัชหน้าจอของ Kingston ในราคานะคะเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จากปกติ สาม ร้อยเก้าสิบ มีในส่วนของเมาส์ wireless ของ eBlue ด้วยนะคะ ปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และกระเป๋ากล้องของ ไอ ที City นะคะ หนึ่ง ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สอง ชิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทไปเลยนะคะ รวมไปถึงกับในส่วนของนะคะ แอล จี ดี วี ดี Writer Slim นะคะ Portable ราคาค่ะเพียงแค่นะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้น และนะคะรวมไปถึงกับผ้าเช็ดกล้อง หนึ่ง ชิ้น ยี่สิบเก้า สอง ชิ้น สามสิบห้า เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ใครที่อยากจะทำอาหารในบ้านในคอนโด เลือกไปเลยนะคะ จากปกติ สามพัน บาท วันนี้ฮอตโปรโมชั่นจริงๆค่ะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับโซนด้านนี้ Warehouse Sale ใครสนใจสินค้าราคาต่ำกว่าทุนมาได้เลยค่ะ ด้านข้างซ้ายมือของดิฉันนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปประมูล Samsung Galaxy Note สาม แอล ที อี สีชมพูกันนะคะ เราจะไปเจอเจอกับสาวสวย บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สวยนำดิฉันไปไกลค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวสวยจาก Acer ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่มีชุดบอลโลก หลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าเจอ เอ็ม ซี สาวสวยคุณวันตาแล้วนะคะ อยากจะเชียร์ทีมบราซิลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ หลาย ๆ ท่านตอนนี้กำลังเลือกซื้อเลือกหาสินค้ากันอยู่ที่ ไอ ที City นะคะ อันนี้ค่ะ เป็น Acer Lady เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ยังมีนะ ผลิตภัณฑ์ดี ๆ พร้อมทั้งโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ มาฝากให้กับทุกท่านนะคะที่อยู่ที่บูธกิจกรรมของ ไอ ที City นี้ด้วย แต่ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเนยมีของมาแจกกันก่อนเลยดีกว่านะคะจะเจอ Acer กันแล้วเนยเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราค่ะเป็นผู้นำทางด้านของคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะแล้วก็โน้ตบุ๊กค่ะ ที่มียอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันมาทราบไหมคะว่ากี่ปี สิบสาม ปีซ้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ยาวนานมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนยมีปากกาสวย ๆ นะคะ จาก Acer มามอบให้ดีกว่า มีใครมีโบรชัวร์เลยเหรอคะของ Acer ด้านนี้มีไหมคะ โบรชัวร์ Acer มาแล้วหนึ่งท่านแรก พิตตี้บอยไม่ช่วยเหลือดิฉันเลย นะคะอ่ะตอนนี้แจกหน่อยจ้าแจกหน่อยจ้าหนึ่งท่านหนึ่งเหรอคะ ตอนนี้เหลืออีกสี่ท่านนะคะ มีไหมคะนะคะอ่ะอีกสองท่านค่ะในรอบกิจกรรมนี้ค่ะ เดินมาเลยค่ะ คุณพี่คะโอ้โห แย่งชิงกันใหญ่เลยนะคะ ใครที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจนะคะ วันนี้เนี่ยบอกว่าเนยขึ้นมาอยู่ที่เวทีกิจกรรมแห่งนี้แล้วนะคะ มีข่าวดียิ่งกว่านั้นมาบอกอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงกิจกรรมของพบ Acer Lady พบโชคนะคะเฉพาะ สิบ ท่านแรกเท่านั้นเองที่จะได้รับสิทธิ์นี้ไปนะคะลุ้นรับไปเลยค่ะ ส่วนลดสูงสุด สองพัน บาทสำหรับการซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็ พี ซี นะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนเนี่ยที่บอกว่าอยากซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ วันนี้ค่ะเนยมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะลดกระหน่ำขนาดนี้นะคะ ไม่ต่อแถวไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่สนใจ อยากจะได้รับส่วนลดสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ เข้าคิวกันเลยนะจ๊ะ เข้าคิวกันได้เลยค่ะ ทางด้านซ้ายมือของเนยทางด้านนี้นะตอนนี้ไม่ทราบว่ากี่ท่านแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาเลยนะคะ ตอนนี้ใครอยากจะได้รับส่วนลดนะคะ สองพัน บาท ขอบอกก่อนดีกว่าตัวไฮไลท์ในวันนี้นะคะโน้ตบุ๊กของเรา วันนี้ใครมองหาโน้ตบุ๊กแบบว่าสเปคเทพๆเลยนะคะแบบแรงมากๆ แรมสี่กิกะไบต์ราคาโดนใจ ต้องตัวนี้เลยค่ะ Aspire อี วัน นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีการ์ดจอแยกให้ต่างหากด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่บอกว่าชอบเล่นเกมนะคะ ต้องตัดต่อวิดีโอต่างๆ หรือว่าต้องออกแบบงานกราฟิกต่างๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้อีก ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นนะคะ มาคุยถึง Aspire อี วัน กันต่อนะตัวนี้วันนี้ค่ะเราจะจำหน่ายนะคะในราคาลดพิเศษมากๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห สเปคแรงๆแบบนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยซื้อได้แค่เป็น Intel Celeron เท่านั้นเอง แต่ว่านี่ค่ะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ วันนี้พก Acer Lady พกโชค เราจะให้นะสิทธิ์แค่ สิบ ชิ้นต่อ หนึ่ง รอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทาง ไอ ที City เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการประมูลสินค้าราคาพิเศษนะรวมไปถึงอย่าลืม นี่ค่ะ เดี๋ยวเนยจะไปมอบโชคให้ด้วยทางด้านล่างนะยังไงเจอเจอกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ขอส่งต่อให้กับ เอ็ม ซี สาวสวยคุณมันตาเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลานี้นะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เช้ามามีคนนะคะมาช็อปที่นี่กับ ไอ ที City ในราคาบอกเลยว่าสูงมากที่สุดเลยนะคะ กับราคาถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ และเดี๋ยวเราจะมามอบนะคะกับสิทธิในการซื้อกับเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ในราคา หนึ่ง บาทค่ะ ผู้ที่นะคะเป็น Top Spender ของเราในรอบเที่ยงครึ่งวันนี้ค่ะ ได้แก่คุณพรทิพย์สกุลมาลัยทองอยู่ทางด้านไหนคะอ่าเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ และไม่รอช้านะคะ ขอเรียนเชิญ คุณประวิทย์รักไพเศษนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท ไอ ที City จำกัดมหาชนขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ เชิญตรงกลางค่ะท่านขา นะคะ และนี่คือลูกค้ากิตติมศักดิ์นะคะของ ไอ ที City เลยนะคะ บอกเลยว่ายอดนะคะถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ คุณพรทิพย์ค่ะ ซื้ออะไรคะ
อ๋อซื้อทีวีค่ะ
ซื้อทีวีกี่เครื่องคะ
เยอะอยู่ค่ะ
โอ้โห เอาไปทำอะไรคะ ขอสักเครื่องได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อันละค่ะนะคะรับเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับนะคะเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นในราคาหนึ่งบาทค่ะขอบพระคุณคุณพรทิพย์นะคะลูกค้าชั้นดีค่ะของ ไอ ที City นะคะและขอขอบพระคุณคุณประวิทย์และไพเศษมากๆนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้นั่นเองเอาละค่ะนะคะช่วงนี้ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแล้วนะจ๊ะสำหรับการประมูลค่ะกับกิจกรรมนะคะ Space Bid นั่นเองอยากจะประมูลสินค้าดีๆเชิญเข้ามาใกล้ๆด้านนี้ได้เลยค่ะสินค้าชิ้นแรกนะคะที่จะประมูลการบอกเลยว่าสมัยนี้เนี่ยคนเรานะคะพกในเรื่องของสมาร์ทโฟนกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สื่อสารต่างๆมากมายเลยพร้อมกับนะคะใช้ในเรื่องของแบตเตอรี่ตลอดกันทั้งวันวันนี้ค่ะเรามีนะคะกับ power bank แบตเตอรี่สำรอง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ฟังชัดๆนะคะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ของ Power Max ค่ะในราคาพิเศษปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราจะให้คุณประมูลในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนะคะ Power Bank รุ่นนี้ อ่า สีฟ้าแบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ถึง สอง พอร์ต สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนนะคะพร้อมกับแท็บเล็ตได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ไฟฉาย แอล อี ดี มีให้คุณหมดเลย ที่สำคัญ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนนะคะอย่าง iPhone ได้ สี่ถึงหก รอบ แท็บเล็ตอีกประมาณ สองถึงสาม รอบเลยทีเดียวบอกเลยค่ะว่าราคานะคะในการประมูลครั้งนี้คุ้มมากๆเริ่มต้นค่ะเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเพิ่มทีละหนึ่งร้อยใครจะให้ราคายกมือเลยค่ะในราคาต่ำกว่านะคะในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตอนนี้ค่ะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทใครจะให้ราคายกมือได้เลยค่ะ หนึ่งพัน บาทยกมือได้เลยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วนะคะสำหรับคุณพี่เสื้อเทาสุดหล่อมากๆเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทจาก Power Max ยกมือได้เลย อ่ะแถมหมีด้วยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมอ่ะน้องถือหมีเลยค่ะลูก <laughs> อ่ะตอนนี้แถมหมีให้อีกหนึ่งตัวค่ะในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทใครจะเอายกมือค่ะถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วจะขออนุญาตนับแล้วนะคะ สำหรับ Power Max เครื่องนี้นะคะ แบตเตอรี่สำรองค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคานะคะ ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ ถ้าให้มากกว่านี้บอกเลยว่ามีตุ๊กตาหมีแจกให้ด้วย แต่ถ้าไม่ให้ อ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับ Power Max นะคะ แบตเตอรี่สำรอง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ คุณพี่คะ ยอมเหรอคะคุณพี่ ไม่ต้องยอมหรอกเร็ว ให้หมีอีกหนึ่งตัวนะ เร็ว ยอมเขาเหรอ <laughs> Power Max นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ <laughs> หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณพี่สู้กับตัวเองไหมคะ <laughs> ให้หมีอีกหนึ่งตัวนะคะ สู้กับตัวเองหน่อยไหม <laughs> อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนับครั้งที่สามได้ไปเลยค่ะ โอ้โห นะคะ ประมูลเพื่อหมี อ้าว ด้านข้างดีใจอะไร <laughs> เกิดอะไรขึ้นคะด้านข้าง iPhone ออกอีกแล้ว โอ้โห นะคะ ด้านนู้นบอกเลยค่ะว่า iPhone นะคะ เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆ ได้ซื้อไปในราคาเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้น เอาละค่ะ ถือเลยค่ะ ถือเลยค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ สำหรับคุณพี่ท่านนี้นะคะ ประมูลเพื่อน้องหมีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้ในส่วนของสินค้าดีๆ จาก ไอ ที City นะคะ กับราคาที่คุณสามารถกำหนดเอง สามารถติดตามได้ในรอบกิจกรรมรอบหน้า แต่ว่าตอนนี้มีสินค้าให้คุณประมูลอีกหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ Samsung Galaxy Note สาม แอล ที อี ค่ะ รองรับ สี่จี ได้ด้วย ใครอยากได้ยกมือเลยค่ะ อ่า นะคะ สำหรับ Samsung นะคะ เจคะอยู่ตรงกลางหน่อยค่ะคนสวยนะคะ อ่า เครื่องนี้ค่ะ สีชมพูนะคะ เหมาะกับสาวๆ ถ้าหนุ่มๆใช้ก็ไม่รู้สินะ <laughs> เออ อ่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับนะคะ ขนาดหน้าจอค่ะ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมกับ Full เอช ดี Super AMOLED ด้วย สีสันเห็นสวยสดชัดเจนแน่นอน รวมไปถึงนะคะ ยังจะมีในเรื่องของการรองรับ สี่จี ให้ด้วยนะคะ สมัยนี้ สามจี ช้าแล้วล้าแล้วมาใช้ สี่จี ก็ได้เลย และยังมีนะคะกับระบบปฏิบัติการค่ะ Android Jelly Bean นะคะ สี่จุดสาม นั่นเอง พร้อมกับนะคะหน่วยประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู ค่ะ เป็น Quad Core Processor สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะคะ กับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดร้อย ด้วย และนะคะในส่วนของกล้องค่ะ กล้องหน้า สอง ล้านนะคะ กล้องหลังอีก สิบห้า ล้าน เออ สิบสาม ล้าน มาพร้อมกับ Auto Focus นะคะ พร้อมแฟลช High ซี อาร์ ไอ ด้วยนั่นเองนะคะ และก็มีในส่วนของ Translator สามารถแปลภาษาให้คุณได้ถึง เก้า ภาษาด้วยกันนะคะสำหรับ Samsung Galaxy Note สาม ในรุ่นนี้ค่ะ คนสวยคะ เดินไปใกล้ๆหน่อยค่ะ พี่เขาอยู่ฝั่งนู้นกันเต็มเลย Samsung Galaxy เครื่องนี้นะคะ Note สาม แอล ที อี ราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นสาม พันเก้าร้อย บาท แต่ให้คุณประมูลในราคาเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใครจะให้ราคาเพิ่มนะคะ ยกหนึ่งทีเพิ่มทีละ ห้าร้อย บาท ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มได้เลยค่ะสำหรับนะคะ Samsung Galaxy Note สาม แอล ที อี เครื่องนี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใครจะให้มากกว่านี้ยกมือเลยค่ะ คุณพี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ หมื่นห้าพัน บาท โอ้โห นะคะสำหรับนะคะ ราคาเต็มบอกเลยว่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ตอนนี้โดดไป หมื่นห้าร้อย แล้ว แต่บอกเลย หมื่นห้าพัน แต่บอกเลย ว่าคุณออกไปอ่ะ คุณจะไปซื้อราคา หมื่นหกพัน ก็ไม่ได้ คุณจะไปซื้อ หมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ ยกมือเลย ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Samsung Galaxy Note สาม นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ใครอยากได้นะคะ ไว้ใช้เล่นออนไลน์ ไลน์ แชท WhatsApp นู่นนี่นั่น Facebook Facebook Instagram ถ่ายภาพได้สวยชัดเจน กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลังอีก สิบสาม ล้านด้วยนะคะ และที่สำคัญ ใครที่เป็นนักธุรกิจรุ่นนี้คุ้ม เพราะว่าสามารถแปลภาษาให้คุณได้ถึง เก้า ภาษาสำหรับ Galaxy Note สาม แอล ที อี รุ่นนี้เครื่องสีชมพูนะคะ ที่สำคัญบอกเลยว่าซื้อวันนี้ เจ็ด วันพังคุณมาเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลย ตอนนี้ราคาประมูลค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีใครอยากจะให้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ยกมือเลยค่ะ คุณพี่สนใจไหมคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะตอนนี้นะคะ เป็นไงคะพ่อหนุ่มสู้ไหมคะลูก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ โอ้โหนะคะ บอกเลยว่าเราต้องแบบนี้แหละ หมื่นหกพัน อ่ะ ออกไปอ่ะซื้อไม่ได้นะคะ ราคาเต็มนะคะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ต่อให้คุณไปซื้อ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ก็ซื้อไม่ได้ สำหรับ Samsung Galaxy นะคะ ในรุ่นนี้เป็น Galaxy Note สาม สามารถรองรับ สี่จี ได้เลย ใครอยากได้เครื่องนี้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยกมือเลยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยกมือได้เลย Samsung Galaxy Note สาม ค่ะ คุณพี่คะดูได้นะคะ Galaxy Note สาม แอล ที อี รุ่นนี้รองรับ สี่จี ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ ยกมือได้เลย สาวสวยเอาไหมคะ Samsung Galaxy Note สาม นะคะ เอา <laughs> เอาละค่ะ มีการสับสนกันเล็กน้อยนะคะ กับทีมงานไม่ทราบว่าตื่นหรือยัง หรือว่าเมื่อเช้าดูบอลจนเช้า อ่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาประมูลค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีใครจะให้ราคาเต็มไหมคะ สู้กับสุดหล่อเสื้อฟ้าของเราอ่า Samsung Galaxy Note สาม นะคะ เป็น แอล ที อี แล้วก็ที่สำคัญรองรับในส่วนของ สี่จี ได้ด้วย กับราคาเต็มค่ะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ รับประกันให้คุณ หนึ่ง ปี พร้อมกับนะคะนำกลับบ้านไป เจ็ด วันเสียเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้คุณเลย Samsung Galaxy Note สาม ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ กับ Quad Core Processor สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ และที่สำคัญเป็น Snapdragon แปดร้อย ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เล่นเครื่องไวปรื๊ดไวปรื๊ดแน่นอนสำหรับในรอบนี้กับการประมูลนะคะ ในส่วนของ Samsung Galaxy Note สาม แอล ที อี ราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และราคาประมูลตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ ยกมือได้เลย เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โอ้โห นะคะเฉือนกันวินาทีสุดท้ายเลยทีเดียว เป็นยังไงคะพ่อหนุ่มเสื้อฟ้าจ๋า ยังปรึกษากับคุณพ่ออยู่ ถ้าคุณพ่อไม่ให้ <laughs> อะยังไงคะ หมื่นเจ็ดเลยไหมคะ อ่า หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ โอ้โหค่ะ คุณพี่คะ เห็นบอกว่ามารอประมูล Samsung Galaxy Note สาม แบบนี้ จะซื้อไปเลยไหมคะ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณพี่เอาไหมคะ ครั้งที่สามค่ะ รับไปเลยนะคะ มาทางด้านนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าซื้อไปในราคานี้ถูกและพิเศษมาก ที่สำคัญคุณเดินออกไปเดินไปบูธซัมซุงได้เลย ซื้อไม่ได้ราคานี้ แต่ที่สำคัญที่นี่มีแค่เครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ สุดหล่อครับตรงกลางครับ สุดหล่อครับสะกดคำว่าเราเป็นป่ะ <laughs> อยากจะถามเหลือเกินว่าสะกดคำว่าเราเป็นไหมอ่านะคะ เดินมาทางด้านตรงกลางหน่อยค่ะ นะคะ และนี่ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ จากทาง ไอ ที City แน่นอนเลยค่ะ กับงาน คอมมาร์ต เน็กซ์เจน ไทยแลนด์ ครั้งนี้ มีในส่วนของนะคะ กิจกรรมดีๆจาก ไอ ที City มาให้คุณไม่ว่าจะเป็น Top Spender นะคะ ค้นหาผู้ซื้อที่มียอดซื้อสูงสุดในแต่ละรอบวันนะคะ มีสี่รอบด้วยกัน หรือว่าจะเป็น Space Drop นะคะ ทางด้านนี้ให้คุณลุ้นกับสิทธิ์แลกซื้อ iPhone ห้า เอส หนึ่งวัน หนึ่ง เครื่องนั่นเอง และนะคะสำหรับ Space Bit ด้านหน้าเวทีค่ะ มาลุ้นประมูลนะคะ กับสินค้า ไอ ที ราคาที่บอกเลยว่าพิเศษมากๆ และนะคะสำหรับด้านข้างดิฉันกับโซนของ Warehouse Sale นั่นเอง กับสินค้าราคาต่ำกว่าทุนค่ะ มีให้คุณได้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังนะคะ เป็นทั้งในส่วนของเมาส์นู่นนี่นั่นนะคะ ไปจนถึงเตาแม่เหล็กด้วยเอาละค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ กับรางวัลใหญ่ของเราอีกหนึ่งรางวัล กับกิจกรรมของ Space Drop นะคะ วันนี้ค่ะท่านใดที่มาช้อปปิ้งซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกๆ หนึ่งหมื่น สามารถมาร่วมกิจกรรมเราได้ แต่ที่แน่ ๆ รอบนี้เราแจกแน่นอนค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะสำหรับคุณพรทิพย์ที่บอกว่ารอบที่แล้วนะคะได้ช้อปปิ้งนะคะกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาท ในราคานะคะซื้อ iPhone เพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง เรียนเชิญเลยค่ะ คุณพรทิพย์สกุลมาลัยทองค่ะ นอกจากจะได้รางวัลนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นในราคา หนึ่ง บาทแล้ว วันนี้ยังโชคดี ได้รับ iPhone ห้า เอส ในราคา หนึ่ง บาทด้วย ขอซื้อต่อ สิบ บาทได้ไหมคะ ได้ด้วย <laughs> อ่านะคะ และค่ะขอเชิญนะคะ คุณพิสารสุวรรณธาดาค่ะ Business Development and Marketing Manager นะคะ บริษัท ไอ ที City จำกัดมหาชน ขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ เชิญตรงกลางนิดนึงนะคะ ในรอบนี้ค่ะ แจกให้นะคะสุดๆไปเลยสำหรับ ไอ ที City นั่นเองนะคะ ใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เรียนเชิญได้ค่ะที่โซนกิจกรรมของ ไอ ที City นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณพรทิพย์สกุลมาลัยทองด้วยนะคะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของ ไอ ที City ในวันนี้เลย และขอขอบคุณนะคะ คุณพิสารสุวรรณธาดาด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลนั่นเองค่ะ และสำหรับในรอบกิจกรรมรอบนี้นะคะ บอกตรงๆค่ะว่าไม่อยากหมดเวลาเลย แต่ว่านะคะจำเป็นจะต้องไปค่ะ เพราะว่ามีคนมาตามมารอตัดคอดิฉันแล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับในรอบนี้หมดเวลาสนุกๆบนเวทีแล้วนะคะเจอเจอกันได้ใหม่ในรอบหน้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนั่นเองค่ะ รอบนี้ลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
Seven, six, five, four, three, two, one, zero.